สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้พาเข้าสวนนะคะ ทุกคน วันนี้เราตกตะลึงกับสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งตอนที่เราช็อกมากๆนะคะ ก็ตอนที่เรามาเห็นนี่แหละค่ะทุกคนคะ เพราะว่าเรานะคะ เดินไปเดินมาเดินไปแล้วก็เดินมาเป็นสิบรอบนะคะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน พอเรามาตัดแต่งกิ่งนะคะ ต้นมะเขือนี่แหละค่ะทุกคน สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะคะทุกคน เราก็เจอค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะทุกคน ธรรมชาติสร้างมานะคะ สร้างมาให้เขามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำให้แม่น้องนะคะ เพิ่งจะเห็นนะคะทุกคน แล้วก็ตกอกตกใจนะคะ จากที่เคยเดินผ่านเป็นสิบรอบนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้แต่ยืนอึ้งทึ่งกลัวค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ดูกันชัดๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วกว่าเราจะทำใจได้นะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรค่ะทุกคน ตัวเขาก็บะเริ่มเลยนะคะทุกคน แล้วก็เนียนมากๆนะคะ เนียนมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากๆนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็เหมือนอย่าง ดั่งใบไม้เลยนะคะทุกคน และหลังจากที่เรามาเจอมาเจอแล้วนะคะทุกคน แม้แต่ก้าวขาไป เราก็ยังไม่กล้านะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เรา มองข้ามนะคะ เราก็เกือบมองไม่เห็นนั่นเองค่ะทุกคน แต่กว่าเราจะเห็นนะคะ ก็นานเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ ตัวใหญ่มากๆนะคะ ต้นมะเขือต้นนี้นะคะ ทุกคนก็ได้ผลผลิตให้เรากินมาเรื่อยๆค่ะทุกคน มะเขือต้นนี้เราไม่ได้ปลูกแต่อย่างใดนะคะทุกคน เขางอกขึ้นมาเองนะคะทุกคน แล้วก็ไม่เพียงแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะคะ อีกต้นข้างๆตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ ตรงนี้เราก็ได้กินไปหลายลูกแล้วเช่นกันค่ะ และเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งเก็บไปนะคะทุกคน แล้วก็ยังพอมีเหลือบ้าง แล้วก็กำลังมีดอกเพิ่มเติมอยู่ค่ะทุกคนคะ และแปลงตรงนี้นะคะ ปกติแล้วก็จะเป็นแปลงผักนะคะ ซึ่งช่วงหน้าฝนนี่เราก็ไม่ได้ปลูกอะไรนะคะทุกคน ก็มีต้นมะเขือเกิดมาตรงนี้นะคะทุกคน แต่ตอนนี้เข้าสู่ปลายฝน ต้นหนาวแล้วนะคะทุกคน ได้ช่วงเวลาที่เราต้องเริ่มปลูกผักกันเป็นจริงจังแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าฝนเริ่มหมดแล้วนะคะทุกคน และนี่ค่ะทุกคนก็เป็นแปลงที่แบ่งแยกจากตรงนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปลงนะคะ แต่แม่น้องก็มาแบ่งแยกออกนะคะ เพราะว่าจะปลูกต้นหอมผักชีนั่นเองค่ะ ตอนนี้ผักชีกับต้นหอมนะคะ ก็เริ่มงอกมาแล้วค่ะทุกคน ผักชีนะคะ ก็เริ่มมีโผล่ขึ้นมาแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เลยจะแบ่งเป็นสองแปลงแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าไม่อยากเอาต้นมะเขือออกนั่นเองนะคะ เพราะว่าต้นมะเขือนี้ เกิดขึ้นมาเองด้วยนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตเราเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ได้เก็บกินเก็บทานอยู่ประจำค่ะ เราก็เลยเสียดายต้นมะเขือนะคะ แล้วก็คิดว่าเขาจะให้ผลผลิตเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนคะ ก็เลยแบ่งแปลงนะคะ ซึ่งให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ฝั่งทางนู้นเราก็ปลูกไปนะคะ ทุกคน ฝั่งนี้เราก็ยังมีต้นมะเขือให้ผลผลิตเราอยู่ค่ะ และนี่ค่ะ มะเขือของเราก็จะมีดีบ้างนะคะ เสียบ้างนะคะ ทุกคน ตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าปลอดสารนั่นเองค่ะ ลูกไหนที่ไม่ดีนะคะ เราก็ ไม่ต้องไปกินเขานะคะ ทุกคน ลูกไหนที่ดีๆนะคะ แล้วเขาก็โตเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆเลยละค่ะ ทุกคนคะ และตรงนี้นะคะข้างๆที่ยังเห็นรกๆอยู่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นวัชพืชต่างๆนะคะ ที่เราได้ถอนได้ถางออกจากสวนของเรานะคะ กองรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักเหมือนกันค่ะ แต่ณวันนี้นะคะ เรายังกองวัชพืชต่างๆของเราอยู่ตรงนี้นะคะ วันหนึ่งถ้าเราพร้อมนะคะ เรามีผักที่จะลงปลูกนะคะ เราก็สามารถนะคะ เอาตัวที่กิ่งก้านที่เขาไม่ย่อยสลายออกได้ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถือว่าเราปกคลุมดินนะคะ แล้วก็ ทำให้ใบไม้นะคะ ที่เรานำมากองไว้นะคะ ทุกคนเป็นปุ๋ยให้เราได้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือทั้งความสุขนะคะ แล้วก็ ความน่ากลัวนะคะ ที่เรามาเจอพี่หนอนนี่แหละค่ะทุกคน พี่หนอนตัวโตๆนะคะ ก็น่าจะอิ่ม มาสักพักแล้วล่ะค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ามาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะทุกคนคะ เพราะเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ เราก็เจอแล้วนะคะ อยู่อีกที่หนึ่งค่ะทุกคน แต่ขนาด ไม่เท่าตัวนี้นะคะทุกคนคะ แต่ตัวนี้นี่เนียนไปกับใบมะเขือเลยล่ะค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้สายมากแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าไม่มีแดดเลยค่ะ เราก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ เข้าสวนเตรียมแปลงผักค่ะทุกคน ไว้ปลูกผักนะคะ ที่เราได้หว่านเมล็ดไว้แล้วค่ะทุกคนคะ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงผักที่ เราเคย ได้ถางออกรอบหนึ่งขุดดินเตรียมไว้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเนื่องด้วยเรายังมีรากนะคะของผักคาวตองค่ะทุกคน รากของเขานะคะยังมีซ่อนอยู่ใต้ดินนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ค่ะทุกคน เป็นต้นผักอีกรอบนะคะ ครั้งนี้เราจึงนะคะมาถางออกอีกรอบนึงค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะขุดดินตากแดดไว้นะคะ เพื่อไว้รอปลูกผักในฤดูหนาวนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้ปกติแล้วก็จะเป็นทางเดินนะคะทุกคน แต่ว่าเนื่องด้วยเรามีโหระพามาเกิดไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เราไม่ได้ย้ายเขานะคะ ดังนั้นนะคะ เขาก็เลยอยู่ตรงทางเดินเรานี่แหละค่ะ อาจจะเกะกะหน่อย อาจจะดูรกหน่อยนะคะ แต่ทุกอย่างก็คือผักที่เขางอกขึ้นมาเอง แล้วก็เราได้ผลผลิตนั่นเองค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็คิดไม่ออกนะคะว่าเราจะทำยังไงดีกับเจ้าหนอนตัวนี้ค่ะทุกคน ซึ่ง เราก็กลัวซะด้วยสิ ก็ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน ก็วันนี้พามาชมน้องหนอนนะคะ สิ่งที่เรากลัว มากเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ในสวนของเรานะคะทุกคน ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้แม่น้องด้วยนะคะทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะแม่น้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ